นี่นะคะเล้าไก่บ้านนะคะ ที่ต่ายพูดถึงนะคะ นี่ก็จะเป็นไอเดียนะคะ การทำเล้าไก่บ้านนะคะ ให้กับทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะต่ายจะพาทุกๆคนนะคะ มาดูไอเดียนะคะ การทำเล้าไก่บ้านนะคะ เป็นเกาเล้าไก่บ้านนะคะ สไตล์บ้านนอกนะคะพี่น้องเนาะสไตล์บ้านๆนะคะ ที่ทำจากวัสดุจากไม้นะคะ เศษไม้เหลือๆนะคะ เอาเอามาทำเป็นเล้าไก่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเล้าไก่ไก่ของ อ่าปูเถานะคะ ปูเฒ่าแกทำไว้อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ พี่น้องเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเล้าไก่กันเลยค่ะ ไปจ้า นี่นะคะเล้าไก่บ้านนะคะ ที่ต่ายพูดถึงนะคะ ปูจะทำไว้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นห้องห้องนะคะ จะมีอยู่สี่ห้องนะคะหนึ่งเล้าจะมีอยู่สี่ห้องนะคะ ส่วนสังกะสีที่ทุกคนเห็นนะคะ จะทำเป็นอ่าจะเอาสังกะสีเก่านะคะ มามุงเป็นหลังคานะคะ ส่วนทรง ทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงจั่วหรือเปล่านะคะ เป็น ลักษณะคล้ายๆกับบ้านที่เป็นทรงจั่วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดู ใกล้ๆนะคะ พอดีปลูกขังไก่ไว้ นี่นะคะ เห็นไหม เนี่ย อ่า อันนี้นะคะเราสามารถ แยกนะคะสำหรับ อ่าที่เป็นแม่ลูกอ่อนหรือว่า แยกนะคะสำหรับเราสามารถจับแยกเขานะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูข้างใน อ่านี่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำไว้ให้เขานะคะ นี่นะคะอืม อันนี้เป็นห้องนะคะเป็นล็อกล็อกที่สองนะคะ เนี่ยเออ นะคะ เราเอาเศษไม้เนี่ยเห็นไหมไม้ประตูก็ทำจากไม้นะคะ บานเล็กๆนี่นะ บานเล็กๆนะคะนี่ ทำจากไม้นะคะทุกอย่างทำจากไม้หมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเล้าไก่บ้านนะคะ เล้าไก่บ้านสไตล์บ้านๆนะคะ เราสามารถที่จะ จับแยกนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเรามีไก่แม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ยเราก็สามารถแยกขังไว้เฉพาะแม่กับลูกได้ค่ะ เฉพาะไก่ที่เป็นเพิ่งฟักออกมาเนาะ หรือว่า ถ้าเราอยากจะแยก อ่าเหมือนกับขุนไก่ตัวเล็กๆนะคะ ที่ ฟักออกมาแล้วได้ประมาณเดือนนึงหรือว่ายังไงเนี่ยเราก็จับมาแยกไว้อีกห้องหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการ แยกไก่นะคะ เอาไว้ขุนนะคะอ่าเอาไว้ขุนนะคะ เอาไว้ขุนให้เขาโตนะคะ ก็จับแยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะคะ การทำเล้าไก่บ้านนะคะ ให้กับทุกคนเนาะค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเล้าไก่บ้านนะ และที่ทุกคนเห็นตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นป่ายูคานะคะ เราสามารถที่จะปล่อยไก่นะคะ ให้มันมาคุ้ยเขี่ยหรือว่าหาอาหารกินตามบริเวณนี้นะคะ หรือว่าเป็นร่มเงานะคะ ให้กับไก่ของเรานะคะ ไก่ของเรามันก็จะได้ไม่ร้อนนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่ร้อนแล้วก็ทำให้ไก่ของเรานะ มันรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะอ่าโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ในการเลี้ยงไก่บ้านนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้นะคะ แต่ก็พาทุกๆคนนะคะมาดูการ เล้าไก่นะคะ เป็นเล้าไก่สไตล์แบบบ้านๆเลยนะคะ ที่อยู่ตามหมู่บ้านตามทุ่งนาทำจากเศษไม้ทำจากวัสดุที่เป็นไม้แล้วก็ธรรมชาตินะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ ว่าปู่เนี่ยจะมีอีกหนึ่งเล้านะคะ ก็เลยทำไว้ให้เขาอันนี้เนี่ยจะเป็นเล้าที่ทำเหมือนกับว่าแยกไก่นะคะทำแยกไก่ไว้เพื่อที่จะอนุบาลลูกไก่โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ยังไงต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอาไว้เราเจอกันใหม่โอหน้านะคะ จะพาทุกคนไปทำอะไรนะคะฝากกดติดตามนะคะ ที่ช่องบ้านหลังน้อยสวนเกษตรให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี